ครับผมก็เรียบร้อยครับนี่ กับข้าวเที่ยงเขาครับผมนะ นี่เดี๋ยวต้มนะครับ มีปลาช่อน ปลาเข็งนะครับโอ้เก๋กวนครับแมงไงเลย นะครับผม นะโอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวกับข้าวกันครับ ข้าวกินเที่ยงเที่ยงหรือบ่ายวะนี่โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกับข้าวกันครับ ครับผมอ่ะ นี่ต้มปลาครับผม
เบอร์ทุ่งกันนะเป็นสี่ศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์สี่หนึ่ง
อืม ตัวนี้ปลาเข็งนะครับ ปลาขาวเดี๋ยวสิย่างนะครับ อยู่ไฮอยู่หน้าก็ครับวันนี้ เดี๋ยวนำเดือดก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับขอผมครับบ่าวแก๋งครับไปแล้ววันนี้ น้ำเที่ยงนะครับเดี๋ยวหากับข้าวเที่ยงก่อนครับ พอดีติดธุระนะครับพอดีเฮ็ดเบียร์อยู่บ่ได้ไปนะครับวันนี้เพราะว่าทีมงานเพิ่น โทรมานำอยู่นะครับลุงแบ่งเพิ่นโทรมาหาอยู่มื้อเช้านะครับว่า เพิ่นชวนไปวานแหนะครับผมบ่ได้ไปนะครับติดธุระนะครับเบียกมันหลายอยู่ครับ เดี๋ยวก็เลยหากับข้าวเที่ยงก่อนครับมื้อนี้ นี่ครับผม สิมีปลาบ่นี่ สีปลาใหญ่บ่ครับเดี๋ยวลุ้นกันครับ ปลาขึ้นอยู่นะครับผม สาหน่อยๆครับสาจะคล้องอย่างไรวันนี้กับข้าวเที่ยงครับไปเดี๋ยวลุ้นกันครับว่า สิมีปลาตัวใหญ่บ่โอเคครับไปลุ้นด้วยกันครับผม ครับผมวันนี้ได้แหทีนะครับแหทีมากครับแหเอ็น มาลุยสายเจ้าของ ไม่ไม่ไม่หลายครับ <laughs> เดี๋ยวใหม่ก่อน วางถือตัวใหม่เลย เดี๋ยว โอ้ไม่ร้ายครับ ครับผมมา โอ้ใหม่ร้ายครับเดี๋ยว เอาใหม่ขึ้นก่อน ครับผมก็เรียบร้อยครับนี่ กับข้าวเที่ยงเขาครับผมนะ นี่เดี๋ยวต้มนะครับ มีปลาช่อน ปลาเข็งนะครับโอ้เข็งอ้วนครับเมียใหญ่เลย นะครับผม โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวกับข้าวกันครับ ข้าวกินเที่ยงเที่ยงหรือบ่ายวะนี่โอเคครับ
ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวกับข้าวกันครับ
แม่เล่น พี่แม่ก็เล่น โอ้ ดีแล้ววะโคนไอ้ แม่เอ้ยช่วยแม่อันนี้เจอเลย รอรอเชิญกัดจอเล่น อันนั้น อาว่าอันบ้านแรงเด้อรอได้ อาการะวังเด้อ จังเล่นยกเม็ดกัดจอเมื่อเมื่อว่ากระดับเต้า หน้านี่ยอดทุก ยอดทุกเลยว่ายอดทุกเลยอ๋อ
นี่ครับผมมา ไม่ไหลครับผม เจ้าสาไงกับน้ำเลิกครับน้ำน้ำก็ไหลนะ นะครับก็ได้มาตัวเดียวนะครับสาไง เจ้าสาไงกับเดี๋ยวหานาแรงครับผมสาไง
ย้อนเต้บอกเต้ไว้ดำดำ แม่ไม่ยังดำโอ้ย ไม่ว่าจะช้อน ช้อนอย่างเติมนะช้อน บัตรที่ได้รอช้อนฮอตก็เตี้ย นะ โอ้ย รอยนั่งที่นี่จะรอไม่ได้เรียนที่นี่
ตัวใหญ่บ่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่า อันนี้ข้าวป่าอยู่แล้วบ่ได้กดกล่องซ้ำนะครับนี่ตัวใหญ่ โอ้ยเสียดายครับตอนเอาบ่ได้เบิ่งให้ ยังครับผม
มีดใหญ่บ่มีติ มีก็เอา
มีง่าย จักหน้ามาโยกไปที่โดนหน้าเตี้ย อันซักโอ้ กันละเออบัดนี้
โอ้ยเมื่อย
รักทุกรอมที่
โอ้บ่ตักน้ำสิคู่ไม่น้ำเลย
อ้าว ฮัลโหลบ่ เห็นตักมาแล้วเนาะ
ครับผมอ่ะ นี่ต้มปลาครับผม
เบอร์ทุ่งกันนะทุ่งสี่ศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์สี่
อืม ตัวนี้ปลาเข็งครับ ปลาขาวเดี๋ยวสิย่างนะครับ อยู่ไฮอยู่หน้าก็ครับวันนี้ เดี๋ยวนำเดือดก่อนนะครับ
เอาไปทำอะไรตัด
ครับผม เดือดแล้วครับนะเดี๋ยวใส่สมกันครับ อุ้ยนี่หน่อย สมมะแดงแท้นี่ ใส่ลายแสบลายเดี๋ยวนี้ นะครับผม ใส่ไป อืมสมดีแล้วซ้ำนี่ พอแล้ว นะครับผม
เล็ก มีน้ำตาลไหม
โมเร็วเร็ว
อืมนะครับผม
เรียกไปทำอะไรของมัน
โอ้ยบาบอกว่า
เฮ้ยเบิ่งเนื้อปลาครับผม นี่เนื้อปลาสุกแล้วครับผม อ่าปลาก็สุกแล้วท่านี้
ไอ้ไม่ทำอะไร ไม่ทำไม่เพชรตกว่า
เนี่ยหาเล่นเดี๋ยวก็โดนมือตัวเอง
อ่ะปรุงรสครับ
เอา แช่แข็งอะไรโยมมาจำเถอะ ลูกเจ้า
น้ำปลาร้าลงไป
ไอ้โม่ แหวะ
ผงนัวครับผมใส่ได้ใส่ไป
บ้าน ต้นเมื่อ
ไอ้จูก็ทำ
อ้าวที่มีรอง ตัดงอง
แบบนั้นเธอเต่าก็ทำเป็นโม่อย่าอวด ว่าไปเก็บลูกดอกมัน เก็บมา
ใส่รสดีนิดนึง
ไปมาทำให้ว่าไปเก็บมา นู่น
อืมสุดยอดเลยครับ
ให้ได้ไหม เออ ว่าทำกีตาดีฟินตีมันนอนสู่กังสิริวันปนาว่าลังเมวิดาโอ วังลาบาทัง มาให้ โมมันเหลามายังไง โมไม่ได้เหลา โมเก็บเหรอ ไม่โมลนไฟ โมลนไฟแล้วมันงอได้ไงฮะ แล้วก็ดับ ต้องทำให้เขาหลบ เราไม่กล้า อย่าเชื่อมัน
อืม
ป้าก็ไปหาเชือก
สุดๆเลยครับ
ไปหาเชือกข้างหนึ่งใช่ไหม ก็ อาเชือกเพชร เวลาตกลูกเชือก
โอ้ยเยอะว่า
ไม่เชือกชูไม่ได้ใช้เชือกกระสอบ
เชือกอะไร
ไม่ใช้เชือก
พอครับผมเดี๋ยว ล้างกันแป๊บ
ใช้เชือกไนล่อน ใช้เชือกฟางใช้ใช้ใช้เชือกฟางเดี๋ยวทำให้มา ดูเดี๋ยวมาทำให้
เรียบร้อยครับผมสุกแล้ว
เรารู้ที่ไหน
เทศบาล
ไม่ได้ใช้ยางกูจะใช้
นี่ครับผม นี่เบิ่งครับ ขอตัวยังไงครับผม นะ แซ่บๆด้วยกันครับ
เชือกเสือเด้ออันนี้มันก็ใช้เชือกของเชือก เอามาแกะ
โอ้ยต้องแรงแรง
โอ้ยผมไม่เป็น
โอเคครับเรียบร้อยครับผม
สัตว์อย่างนั้นนายบุญชู ดูโมนะโชว์ดู
โอ้ยเบิ่งครับผม มามากินข้าวด้วยกันครับผม
แม่ทิวว่าพี่เจ๊คือ ตรงนี้ตาย อะไรยกเม็ดกับกาบเอ้ยเล่งเตี้ย เราเจ้า
ครับผมเรียบร้อยไป กินข้าวด้วยกันนะครับผม นะก็ฝากช่องเลยนะครับกับช่องบ่าวแก๋ง ชาแนล นะครับผมทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจบ่าวแก๋งนะครับไปเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับผม ครับจะได้เฮ็ดเวียกจะได้ไปหอบซิดาต่อนะครับ
หน้าปลาใหญ่ห้าปลาใหญ่หมอ
ไป บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายเรียบร้อยเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันครับ
อาบุญช่วมสิได้